สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะ มาทำก๋วยเตี๋ยวกันนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวก็ น้ำก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้อร่อยนะคะ เทไปเลย น้ำก๋วยเตี๋ยว นี่เราก็จะใส่ผักบุ้ง หมู ผักชีล้อม ผักชีฝรั่งใส่ลงไปแล้วนะ เราก็จะใส่โครงไก่ลงไป มื่อนี้กินก๋วยเตี๋ยวโครงไก่เด้อ เนื้อหมู น้ำก๋วยเตี๋ยวของเราก็ร้อนได้ที่แล้วนะ เราก็มาปรุงใหม่อีก น้ำก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้อร่อยนะคะ อร่อยมากเลยน้ำก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะมาต้มให้มันเดือด เนื้อหมูของเราก็ใส่ไปในนี้แล้ว มารับชมกันเลยนะจ๊ะ กระเทียมเจียวของเราก็มีแล้ว เราก็เจียวกระเทียมไว้แล้วนะคะ กระเทียมเจียวเราใส่ลงไปเลยนะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปเลยนะ น้ำส้มก็มีแล้ว น้ำก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้อร่อยค่ะ น้ำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดง ปิดฝาไว้ อันนี้เนื้อหมูนะ เนื้อหมู วุ้นเส้นของเราก็มีแล้วนะคะ ผักชีล้อม ผักชีฝรั่งเราก็ใส่ไปในนี้แล้ว เรามาปรุงเครื่องกันเลยนะจ๊ะ เราก็จะเติมพริกป่นลงไปในตัวเลย ใส่พริกป่นลงไปเลย น้ำตาลทรายปรุงรสไปในตัวนะจ๊ะ น้ำตาลทรายของเราก็อยู่ไหนเอ่ย หาน้ำตาลทรายก่อน น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวมันจะหวาน น้ำส้มของเราก็มีแล้ว พอน้ำเดือดเราก็จะใส่วุ้นเส้นไปเลยนะจ๊ะ เราไม่ต้องใส่ถั่วงอกนะ ใส่ผักบุ้งแทน อันนี้น้ำตาล น้ำตาลใส่ไปเลย ปรุงเครื่องไปในตัวเลยนะจ๊ะ เราก็จะใส่ผักบุ้งไทย หั่นเป็นแว่นๆใส่ไปแล้ว ผักบุ้ง อันนี้ก็คือวุ้นเส้นนะ วุ้นเส้น เราก็จะใส่วุ้นเส้น ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นเนาะ น้ำก๋วยเตี๋ยวของเรามันอร่อยอยู่แล้ว เติมชูรสไปลดนิดนึง เติมชูรสไปนิดนึงค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟ น้ำส้มของเราก็อยู่ไหนเอ่ย น้ำส้มของเราก็อยู่นี่ เขามีน้ำส้มสำเร็จรูปมาให้เลยนะ ปรุงลงไป ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ หมูเนื้อแดง เราก็จะใส่น้ำปลาไปนิดนึง เราจะปรุงในตัวเลย เรามีน้ำก๋วยเตี๋ยวของเรามาสำเร็จรูปแล้ว กระเทียมเจียวของเราก็ใส่ไปแล้ว เราไม่ได้ใส่ถั่วงอกแต่เราใส่ผักบุ้ง ผักบุ้งแทนนะคะ น่ากิน น่ากินก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นเนาะ เราซื้อน้ำก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยมาค่ะ เราก็มาใส่ ถ้าผักบุ้งน้อยเราก็ใส่ผักบุ้งเติมไปอีกนะจ๊ะ ถ้าผักบุ้งน้อยเราก็ใส่ผักบุ้งไปอีกได้ ผักบุ้ง ตามใจฉันเนาะ แล้วเราก็จะมีกากหมูเนาะ โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะบัดนี้ มากินน้ำกันเด้อ ชิมรสชาติ ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้น้ำเขาอร่อยจ้า อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย เติมน้ำปลาไปนิดนึง เปรี้ยวแล้ว หวานแล้ว รสชาติพอดีจ้า รสชาติพอดีนะคะทุกคน ปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊ส หาชาม ปิดแก๊สตักใส่ชามนะคะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดง น่าอร่อยนะ อร่อยมากเลยก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ ยายไก่อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ไปซื้อน้ำก๋วยเตี๋ยวมากินนะคะ แล้วก็เราก็ซื้อเครื่องมาใส่เอาค่ะ รสแซ่บ เทลงไป ก๋วยเตี๋ยวยายไก่อร่อยนะคะ มากินด้วยกันจ้าทุกคน มา มากินด้วยกันนะจ้า เราก็จะมีแคบหมูกากหมูนะคะ มาแซ่บน้ำกันจ้า